สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ ชื่อเฟซบุ๊กว่า meiing สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำรีวิวอะไรกันนะคะ ตอนนี้นะคะมีโต๊ะแบบว่างเปล่ามาก เดี๋ยวน้องหมวยนะคะ จะเสกอาหารลงมาบนโต๊ะนี้เลย 1 2 3ปิ้งนี่มาแล้วค่ะ อาหารนะคะที่ ทุกคนรอคอยนะคะว่ามันคืออะไร อันนี้นะคะก็คืออะไรนะช่วยตั้งชื่อเมนูหน่อยก็ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเมนูนะ แต่ว่าในจานนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูข้างๆนี้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำไปด้วยนะคะ ว่าในจานนี้มีอะไรบ้างเนาะโอเคจานนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือนี่ค่ะ อันนี้เป็นไก่ย่างเลยนะคะกลิ่นหอมมาก คลุกเกลือนิดนึง แล้วก็ซอสแม็กกี้นิดนึงนะคะคลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นภาพให้ดูว่าตอนย่างเราทำยังไงนะคะ แล้วก็มีตัวธัญพืชนะคะ เป็นผักสลัดเลยนี่ แล้วก็เป็นไข่นึ่งนะคะ สีสันน่ากินมาก เราก็จะจัดจานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวกินให้ดูเลยนะคะกินแบบยั่วๆให้ดูกันเลยนะคะ นี่ เรามีมีดและก็ส้อมนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะช่วยตรงนี้ก่อนเนาะเราก็จะใส่ซอสแม็กกี้นะคะ แต่อันนี้มาเทใส่ถุงเพราะว่าน้องหมวยเอาแพ็คใส่ถุงให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าน้องหมวยทำอาหารเช้าขายด้วยนะคะ ความขนาดตึงโอเค เราก็ใส่ไปไข่ดาว แล้วก็พริกไทยนะคะ ไล่พริกที่มีอยู่จริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> หยอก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 โอเคเราก็ใส่ไป เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของตรงนี้นะคะ เพื่ออรรถรสในการกินแบบ เวอร์ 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 เราก็จะมีซอสพริกแล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบชีสที่ เราซื้อมาจากแม็กแวลูนะกินไก่ จะหั่นไก่ก่อน ว้าว เราก็จะจิ้มไปที่ซอสพริก ยั่วๆใส่ชีสนิดนึงนะขออนุญาตกินก่อนนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากเลย อยากกินไข่นะ เดี๋ยวจะตักไข่ให้ดู นี่ ความไข่ ว้าว ไข่สิ เห็นไหม ไม่ชัดเลยนะ แต่ว่า มีความแบบมันตูม ว้าว มันตูมตูมมากข้าวโพดติด ขออนุญาตกินไข่นะคะ อร่อยมากเลย ดูไข่อีก ยอด แล้วก็จะกินตัวธัญพืชนะคะน้ำสลัดก็จะเป็นน้ำสลัดแบบไขมันต่ำนะคะ กินได้ไม่อ้วนแน่นอน แล้วก็ สวยไปด้วย <laughs> อร่อย นี่จะมีเทสอะไรต่อ นี่ รู้ไหมว่าอันนี้ของใคร ของเด็กนะคะ เด็กแฝดทั้งสองตัว โอเค อร่อยมากอะ คือมื้อนี้จะเป็นมื้อกลางวันนะคะ ก็จะให้พลังงานนิดหน่อย มีไขมันก็เป็นที่เนยนะคะ เนยที่จะเป็นไขมันนะคะ เนยกับชีสเนาะเพื่อให้พลังงานตอนกลางวันนะ แต่ว่าตอนเย็นก็ไม่น่าจะกินละ อร่อยมาก เดี๋ยวขออนุญาตกินมะเขือเทศนะคะ อร่อย ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะให้ทำเมนูนี้นะเป็นรับประทานนะคะ ก็สามารถทักมาบอกกันได้นะคะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเมนูตอนเช้าก็ได้แต่แค่เพิ่มนิดนึงเพื่อจะให้พลังงานตอนเช้าทุกคนนะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะรับประทานคนเดียวก่อน